สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปชมดอกพะยอมหรือภาษาอีสานที่เรียกว่าดอกกะยอมนั่นเองครับ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับและเบื้องหน้าของเรานั่นก็คือต้นพะยอมนั่นเองนะครับ กดไลค์ก่อนนะครับเราถึงจะให้ชม และตอนนี้แล้วครับเราก็อยู่ที่ต้นพะยอมแล้วนะครับ ไปชมบรรยากาศที่เราถ่ายเก็บฟุตเทจไว้เลยนะครับ ต้นพะยอมนะครับถือได้ว่าเป็นไม้คู่นาของชาวอีสานจริงๆนะครับแทบได้ว่าเกือบทุกพื้นนานี้มีต้นพะยอมนะครับเราจะพาไปชมอีกที่หนึ่งนะครับไปกันเลยครับ และนี่นะครับก็เป็นอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นนาของผมเองนะครับก็มีต้นพะยอมกันอยู่เยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกท่านชมกันเลยนะครับ และแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่บนต้นพะยอมนะครับเพื่อได้ใกล้ชิดดอกพะยอมมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้รับความหอมอย่างเต็มที่เลยนะครับ ดูดูดูครับ คลิปวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกด subscribe สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ปัญหาตอนนี้ก็คือจะลงยังไงโอ้โหสูงมากในกล้องดูอาจโอ้เหมือนไม่สูงเลยนะครับแต่ความจริงสูงมากๆเลยนะครับเนี่ย